กล้ามเนื้อ ระบบที่สำคัญที่สุดในร่างกายมนุษย์ หนักเกือบครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัว มีกล้ามเนื้อ ห้าร้อย มัด ยึดติดอยู่กับโครงกระดูก และทำให้เราเคลื่อนไหวได้ กล้ามเนื้อถูกสั่งให้เคลื่อนไหวโดยระบบประสาท
คำสั่งจากระบบประสาทส่วนกลางหดกล้ามเนื้อหัวไหล่เพื่อยกแขนขึ้น โอ้ โอ้เย้พี่โอ้ดีจัง
ดำเนินการ
ครับผม
ส่งสัญญาณคำสั่งไปยังเส้นใยกล้ามเนื้อเร็วๆขน่อยเร็วสิจะพวกสารสื่อประสาท
รู้ไว้ด้วยนี่มันของฉันนะ
เฮ้
กระแสสัญญาณคำสั่งมุ่งตรงไปยังกล้ามเนื้อมัดที่จะต้องเคลื่อนไหว
งอ เหยียดงอ
คำสั่งจากระบบประสาทส่วนกลางคลายกล้ามเนื้อหัวไหล่เพื่อลดแขนลง
สวัสดีครับหัวหน้านี่คือหนังสือคำสั่งครับ
ให้หดกล้ามเนื้อเพื่อยกแขนใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่ฮะทำไมคุณรู้ไปทุกอย่างเลยครับ
ประสบการณ์เป็นปีๆไงเล่า
อ๋อประสบการณ์ทำงานเนี่ย
นะถูกต้องคุณมันทำงานวันแล้ววันเล่า
เหยียดงอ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  งอเหยียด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 
สวัสดีทุกๆคน
เฮ้ <laughs> สวัสดีเฮ้
ดูนั่นสิ
เฮ้ดูนั่นสิ
ไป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 พ้นออกไปพ้น
ไม่ไปไม่ไป เฮ้ยลื่นไปเลย สนุกจัง แทรกหน่อย
หวัดดีเพื่อนฉัน
โอ้หวัดดี
ไปดีเหรอ
ฉันอยากบินได้จัง
หยุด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 ปลาซิเจนได้
ได้อยู่แล้ว
<laughs>
อ่ะนี่
ทั้งหมดมันจะนำไปช่วยเซลล์กล้ามเนื้อนะ เวลากล้ามเนื้อทำงานมันต้องการออกซิเจนจำนวนมากมาย
นั่นยิ่งทำให้เราเหนื่อยอ่ะ
งั้นเราก็ใช้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวนะสิคะ
ก็ใช่แล้วสิแต่จำไว้นะร่างกายประกอบด้วยกล้ามเนื้อต่างๆนะทั้งในกระเพาะอาหารลำไส้ตับที่ที่เราไปมากันแล้วไงและต้องอย่าลืมหัวใจซึ่งสำคัญที่สุดนะ
อ๋อเหรอ
และกล้ามเนื้อพวกนี้ทำงานตลอดเวลา
เฮ้โทษทีนะพัสมัส
แม้แต่หลอดเลือดที่เราอยู่กันตอนนี้ก็ประกอบขึ้นด้วยกล้ามเนื้อ
ขอเวลาเดี๋ยวนะนายดูนี่หน่อยสิ
ทำไมล่ะดูแล้วเป็นยังไงเหรอ
ฉันปราโมนะนี่กล้ามเนื้อไบเซปกล้ามเนื้อขึ้นเป็นลูกไม่เห็นหรือไงอ่ะ
ใช้นี่ช่วยดีกว่านะอย่าทำตัวเป็นซูเปอร์แมนหน่อยเลยนะ
ผมก็ว่างั้นน่ะไปกันเถอะ
นี่ให้ฉันถือไว้เงี้ยเหรอ
เอาฟองอากาศมานี่โรงงานผลิตพลังงานกำลังขาดออกซิเจนอยู่ น้ำตาลหนึ่งฟองอากาศหกก็จะได้เอ่อพลังงานหกร้อยแปดสิบห้ากิโลแคลอรี่สำหรับกล้ามเนื้อ
อ๋อเยี่ยมอย่างนี้ร่างกายก็จะมีเรี่ยวแรงต่อไปได้
ใช่
กลับมาโรลี่โพลี่อย่าออกไปนอกถนนนะมานี่เดี๋ยวโดนรถทับกลับมา หยุดนะ อุ๊ยอย่า
เมื่อกี้อัตราการเต้นของหัวใจเจ็ดสิบครั้งต่อนาทีแต่ตอนนี้หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
อืมก็ดูเหมือนว่าเขาจะรีบร้อนนะดูสินั่นดูนั่นสิ
อ๋อเข้าใจแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยสิบ เอ๊ะอะไรกัน
แย่จริงๆเลยเวลาร่างกายใช้พลังมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะสูญเสียกำลังไปอีกเดี๋ยวก็จะไม่มีเชื้อเพลิงพอสำหรับกล้ามเนื้อส่งสัญญาณเตือนเลย
เอาล่ะ ใส่หมดแล้วไม่เหลือเลย
อะไรนะเฮ้ยยงละเหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินรายงานศูนย์บัญชาการ อ่าสปีดี้ละอ่ากำลังขาดแคลนน้ำตาลทีเดียวนะแล้วก็ต้องการออกซิเจนมาเพิ่มให้กับกล้ามเนื้อด้วยนะอ่านี่รีบหน่อย เอาไปส่งให้กับดรเอสโทรทันทีเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสปีดี้ โอ้โห หมดแล้ว
อื อืม อืม
อ่าฮะ หัวหน้าครับหัวหน้าหัวใจตอนนี้มันเต้นสองร้อยครั้งต่อนาทีแล้วกล้ามเนื้อเสร็จแน่พลังเกลี้ยงเลยครับโอ้
อ๋อ
โอ้ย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 แย่แล้ว รายงานฉุกเฉินจากกล้ามเนื้อน้ำตาลหมดแล้วขาดแคลนออกซิเจนเสี่ยงต่อการหมดแรง
ดีมากเอาเราส่งข้อความไปที่ระบบประสาทอัตโนมัติให้เร่งการหายใจด่วน แล้วสั่งไปที่ตับให้ส่งน้ำตาลสำรองถ้าจำเป็นจริงๆเราก็ยังมีไขมันสำรองอยู่อีกตั้งเยอะแยะไปไม่ต้องห่วงแล้วนะ
เออ
ไม่เห็นเป็นเรื่องต้องตื่นเต้นเลยระบบร่างกายเด็กๆน่ะดีอย่างเหลือเชื่อนะ <laughs> คอยดู
มีคำสั่งถึงกล้ามเนื้อทั้งหมดระหว่างกระดูกซี่โครงให้เร่งการหายใจด่วนย้ำอีกครั้งกล้ามเนื้อทั้งหมดระหว่างซี่โครงได้รับคำสั่งให้เร่งการหายใจด่วนมีคำสั่งถึงกล้ามเนื้อทั้งหมดระหว่างซี่โครงให้เร่งการหายใจด่วน
แบ่งตัว
โง่มากเลยคำสั่งให้เร่งอัตราการเต้นของหัวใจเพื่อเพิ่มจำนวนออกซิเจนเหรอแค่นี้มันก็แย่อยู่แล้ว
โกรธจริงๆดูซะบ้างสิเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่คุณหลับมาฮะดูที่จอนั่นสิ
ๆมีอะไร
โอ้ยตอนนี้ไม่มีน้ำตาลเหลือเลยแต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันนะเนี่ยนะ
เขาสั่งให้ฉันขนออกซิเจนออกฉันก็ขนออกซิเจนแต่อย่างว่าการประสานงานมันหน้าที่ของห้องเผาไหม้นี่นะใช่ไหมล่ะ
นี่เราต้องการน้ำตาลมาเพิ่มนะแต่ว่านายหาว่าฉันบกพร่องไม่ใช่ความผิดของฉันนะที่น้ำตาลหมดแล้วนะและนายก็รู้ว่าฉันผลิตน้ำตาลเองไม่ได้นะถ้านายห่วงห้องเผาไหม้จริงแล้วก็ทำไมนายไม่ไปหาน้ำตาลมาให้ฉันล่ะ
นายลืมแล้วเหรอว่าฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญออกซิเจนนะ
โอ้งั้นเหรอเออนั่นไม่ได้แปลว่านายช่วยไม่ได้
<laughs> ไม่เอานะเด็กๆอย่าทะเลาะกันเลยนะเป็นเรื่องธรรมดาที่บางครั้งน้ำตาลสำรองอาจจะหมดได้
ขอโทษนะครับมาเอสโตรไม่มีน้ำตาลให้เผาไหม้แล้วผมควรจะทำยังไงเพื่อผลิตพลังงานเนี่ยกล้ามเนื้อขาต้องการพลังงานมาเสริมอีกนะครับ
โอ้เอาเราไม่ต้องตกใจไปหรอกนะถ้าไม่มีน้ำตาลเธอก็เผาไหม้ไขมันได้นี่นะ <laughs> ไขมันเหลือเฟือฉันขอแนะนำให้เธอเผาไขมันสำรองได้
โอ๊ย เหนื่อยจังเลย
ไม่ยุติธรรมเลยนะมีแต่เราที่ทำงานจริงๆอะเนี่ยโอ้ย
มันถูกของนายนะถ้าไม่มีเราร่างกายจะรู้สึก
โอ้ยหัวใจเต้นการหายใจเข้าออกเป็นหน้าที่ของกล้ามเนื้อ
นายรู้ไหม พวกบนนั้นได้แต่หลับระหว่างที่เราต้องทำงานกันนะนะ
โอ้ยชีวิตเรามันช่างลำบากจริงๆเนาะ
เหยียด
งอเหยียดเหยียดงอโอ้ยแย่แล้วและอย่างเราไม่มีน้ำตาลเหลือพอเป็นเสบียงด้วย
ใช่ไม่ยุติธรรมเลยถ้าไม่มีอะไรตกถึงท้องฉันจะสไตร์เราจะบอกให้
โอ้ยนายควรรู้เอาไว้นะพวกเขาต้องหาทางให้เราทำงานจนได้แหละ
ดูนั่นสินั่นเป็นทางหนึ่งที่กล้ามเนื้อจะระบายความร้อน ผมกลัวว่าร่างกายจะขาดแคลนน้ำซะแล้ว
ในนี้คงร้อนแย่เลยดูนั่นสิคะฟินี่ใช่ไหมคะน่ะ
สวัสดีฟินี่คงร้อนแย่สินะ
เวลากล้ามเนื้อทำงานมากไปเรานี่แหละที่เดือดร้อนไม่เห็นยุติธรรมเลยอ่ะ
อาจากการเคลื่อนย้ายไขมันสำรองได้ ด่วนมากเคลื่อนย้ายไขมันสำรองทั้งหมดด่วนมากจากการเคลื่อนย้ายไขมันสำรองทั้งหมด
ต้องขอบคุณไขมันสำรองมันทำให้เราไม่ผอมเกินไป
หยุดก่อนซิทุกคนฟังทางนี้ ตอนนี้ขอให้ทุกคนกลับหลังหัน
โอ้อ้าว
เรายังไม่ได้กลับบ้านเลยนะให้โอกาสเรากลับบ้าน
ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
กลับบ้าน
เสียใจด้วยนะกล้ามเนื้อกำลังขาดแคลนน้ำตาลกลับหลังหัน
โอ้ยทำไมต้องเป็นเราทุกครั้งเลยนะเนี่ย
เพราะว่าเราไม่ใช่น้ำตาลนะสิ
พวกนี้มาที่ไรเดือดร้อนเราทุกที
รีบๆหน่อยนะรีบๆหน่อย
โอ้แย่
ไขมันห้าร้อยแคลอรี่กำลังไปยังต้องการอีก สองพัน นะเอาละทำงานต่อ อืมเห็นทีจะต้องแบ่งซะละ เอาละเตรียมเครื่องมือตัดออกมาได้ เอาละอย่างนั้นแหละ คงแบ่งได้มากกว่า สองพัน แคลอรี่นะ
ตัด
ได้เลย
ผมจะอยู่ที่บ้านผมไม่ชอบเดินทางหรอก
คนนี้บ้าจังเลยฉันชอบออกเดินทางไปเที่ยวแถวๆโรงงานพลังงานเนี่ยน่าสนุกดีออก
จ้างให้ก็ไม่ไปผมไม่ชอบเดินทาง
เออเพื่อนฉันเออเออวิ่งแบบนี้ไม่เหมาะกับคนมีอายุอย่างฉันเลยนะแย่แย่ เออเออเออ
เอาแบ่งเอาไปมั่งนะ
เชิญทางนี้เลยอีกประเดี๋ยวก็จะถึงแล้วเส้นทางนี้มุ่งตรงไปที่กล้ามเนื้อขานะ เฮ้ พวกเธอตรงนั้นน่ะนี่นี่นี่พวกเกล็ดเลือดมานี่ อยู่ในความสงบนะ ลงไปทางนั้นการจราจรเราติดขัดมากงานของเธอคือทำให้การไหลเวียนคล่องตัวเอาแล้วไปทำงานให้เร็วกว่าเป็นสองเท่านะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไม่ต้องพูดมากเราจะไปเดี๋ยวนี้แล้วละอย่า
ก็ได้ก็ได้
เร็วเร็วไหลพวกเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยพวกเร็วหน่อย
เร็วเข้าเดินตรงไปข้างหน้าเลย
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอต้อนรับ
หวัดดี
ทันเวลาพอดีเราผลิตพลังงานได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ย ดูสิแกเล่นเอาฉันหมดแรงเลยนะรู้ไหมวิ่งออกไปนอกถนนอันตรายมากรู้หรือเปล่าทีหลังอย่าไปนะ
ฮะไงปีเตอร์ นายฝึกอะไรมันน่ะฮะ หืม
อ๋อก็ไม่เชิงหรอกนะมันวิ่งออกไปนอกถนนฉันเลยวิ่งตามแทบแย่
อย่าให้มันทำอย่างนั้นสิ
มันไม่รู้หรอกว่าทำไมลงไปน่ะ ระวังนะพุงนายจะยื่นรู้มะ
หืม
ดูสิ <laughs> นายต้องออกกำลังกายแล้วล่ะแต่เห็นจะยากตราบใดที่นายยังกำของกินไม่แน่นอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ฉันไม่ใช่นักกีฬานี่นะ
ไม่เห็นแปลกเลยทำไปเรื่อยๆมันก็ง่ายขึ้นเองเลยนะ
แปลว่าไงเหรอ
ก็ นายต้องมาฝึกกับฉันสิ
ฮะ ฮะฮะ ฮะฮะ
นายไม่เป็นไรนะ
เฮ้พวก เห็นเจ้าอ้วนนั่นไหมเราแอบเอาออกซิเจนใส่หลังเขาเขาก็ไม่รู้เราเห็นหรือเปล่า
อืม อืม
ขอโทษคุณทำออกซิเจนหล่นครับ
อืม อืมอืม
เสร็จเรา จุ๊ย
โอ้โอ้โอ้
คือ
นี่ฉันเห็นนายหยิบใส่ตะกร้าของฉันเอาละเก็บให้หมดเดี๋ยวนี้นะ
คือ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 เรื่องอย่างนี้ครับคือ
ไม่ต้องแก้ตัวเก็บขึ้นมาซะ
เออเออ ไม่น่าเลย
การออกกำลังเบาๆดีสำหรับวัยของฉันนะเนี่ย
จริงๆด้วยนะครับและยังสร้างกล้ามเนื้ออีกด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้ว ใช่ใช่
นายทำได้ดีมากทำต่อไปนะ
นายนะออกกำลังทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย
พวกงี่เง่าไม่เห็นเข้าท่าเลยทำอะไรก็ไม่รู้วิ่งอวดสาวหรือไงน่ะ
งั้นก็ให้บทเรียนเขาสักหน่อยดีไหม
ดีสิถึงเวลาต้องสั่งสอนกันบ้างแล้ว
คอยดูนะฉันจะให้บทเรียนเขา
สวย
เฮ้ยพวกนายคิดจะทำอะไรอ่ะทำไมขัดขาเขาอ่ะฮะ
มีปัญหาละ
ดูท่าทางเขากวนประสาทจังเลย
พวกนายต้องชดใช้แน่เลย
ใจเย็นๆนะจัมโบ้ พวกนี้ไม่มีแรงพอหรอกนะแม้แต่ลุกขึ้นยืนพวกเขายังไม่มีแรงจะยืนเลย
ระวังคำพูดหน่อยนะพวกนะอยากลองไหมล่ะเราจะแสดงให้ดูสักครั้งก็ได้
งั้นเหรอจะเล่นกีฬาอะไรดีล่ะจ็อกกิ้งชกมวยนายคิดว่าไง นายล่ะ งั้นวอลเลย์บอลหรือว่ากรีฑา โถ่เอ้ยไม่เอานะงั้นเทนนิสบาสเกตบอล
อืมนั่นแหละนั่นแหละใช่ดีบาสเกตบอลดีกว่านะ
งั้นตกลง ไปกันเลย
ตกลง
เจอกันที่สนามอย่าตุกติกก็แล้วกัน
สัญญา
สาบานก็ได้คราวนี้จะจัดการยังไง
ไม่เอานะ ฉันไม่เคยทำให้นายผิดหวังฉันมีลูกเล่นอยู่เสมอไม่ใช่หรือยังไงจริงไหมล่ะ
ใช่แล้วโทษทีที่ฉันไม่มั่นใจ อย่าอายและอย่าไอ มา มา
อะไรลูกแบบนี้เข้าใจไหม
มาเออเออรับ
ว่าไงพวกพร้อมหรือยังอ่ะ
อ๋อได้เลยได้เลยแน่ละเราพร้อมแล้วไม่ใช่เหรอฮะจริงไหม
เออ
อย่ากลืนน้ำลายสิ
อ่ะเอาเลยมาเอาเอออ่ะ
ฮึบ มาเลยมาเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ดักไว้ดักไว้
ให้ชูดได้นะ
เออเออเออ
กันไว้ดี
ๆอ่ะฮะ
คำสั่งด่วนถึงกล้ามเนื้อยึดเลนส์ตาให้ปรับระยะภาพใหม่ครับ
มีคำสั่งถึงกล้ามเนื้อข้างลูกตาปรับลูกตาเจ็ดสิบองศาไปทางขวา
วัตถุตกลงพื้นแล้วขึ้นจากพื้นปรับความเร็วในการมองดูภาพด้วย
ดำเนินการปรับขอบเขตความคมชัดในการมองดูวัตถุตอนลงพื้น
มีคำสั่งด่วนถึงกล้ามเนื้อเลนตาเคลื่อนตามทิศทางศีรษะ
ถ้ามีแสงสว่างผ่านก็เลนตามากเกินไปมีคำสั่งให้หรี่ม่านตาลงด่วนเร็วเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปละ
ยัง
อ๋อ อ๋อต้องให้แม่บอกเป็นครั้งที่หกร้อยหรือไงไม่ให้มันเล่นบนไฮเวย์อย่างนี้นะลูก
นี่รู้ไหมพวกเราคนส่งสารมีงานสำคัญเราต้องรีบไปด้วยความเร็วสูงบายบาย
ถ้าเร่งด่วนอย่างนี้แล้วก็พวกเขาต้องเป็นกระแสประสาทนะ
พอผมโตขึ้นผมจะเป็นคนส่งสารใช่แล้วคนส่งสาร
นะ
อ่ะตกลง
สวัสดีครับที่นี่สำนักใหญ่เซลกรุณาพูดดังๆหน่อยนะครับผมก็ได้ยินคุณพูดเลยนะคุณพูดอะไรดังๆหน่อยนะครับพูดหน่อย
เฮ้เอาเลยเอาเลย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
มากเลย
ระวังฝ่ายตรงข้ามไม่ดีระวังตรงข้าม
โอ้โห
หมายเลขดีมากเลยนะเนี่ยเยี่ยมจริงๆ
ดีมากจริงเลยระวังไฟดีนะพวกระวังหน่อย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 เออยังไงชูไปเลยชูไปเลยเออดี
ชูเลยชูเลย
กันไว้กันไว้กันไว้เอาเร็วเข้าสิเอาสิเอา
พวกคุณบ้านบ้ากันไปแล้วหรือยังไงนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วสารที่ส่งมาทำไมไม่รีบดำเนินการล่ะฮะอุบัติเหตุเป็นความผิดของพวกคุณทั้งหมดที่ขาดการประสานงานกันรู้หรือเปล่า
อุ้ย โอ้ยตายแน่
เร็วเข้ารีบทำงานด่วน
ครับ
คำสั่งให้กล้ามเนื้อข้างตาหดตัว
คำสั่งถึงลูกตาเคลื่อนไปทางซ้าย
เอียดมีข้อความด่วนจากศูนย์กลางการทรงตัวเราเพิ่งล้มลงละฮะ
ด่วนจากกล้ามเนื้อสะโพกด้านซ้ายล้มลงก้นกระแทกพื้นอย่างแรงเลยด่วนจากศูนย์ควบคุมความเจ็บปวดกล้ามเนื้อสะโพกด้านซ้ายเจ็บ
เร็วเข้าเร็วเข้ารีบจัดการกับข้อมูลทันทีนะอุบัติเหตุคราวนี้เป็นเพราะพวกคุณนี่แหละ นี่นะเราต้องประสานงานกันทุกอย่างที่เห็นบนจอซึ่งเป็นข้อมูลที่ส่งมารู้ไหม <laughs> อย่าห่วงแล้วเจ้าหนูไม่หนักหนาอะไรเธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ คำสั่งถึงแขนขวาให้หดกล้ามเนื้อต้นแขนแล้วก็ที่กล้ามเนื้อไทรเซปหดกล้ามเนื้อหัวไหล่เดลทรอย ถ้าจะเลี้ยงลูกบอลก็หดกล้ามเนื้อต้นแขนมัดที่งอข้อต่อรวมทั้งกล้ามเนื้อมัดที่ใช้ข้อมือใช่อย่างนั้นละดีมากค่อยๆออกแรงอย่างนั้นถูกต้องแล้วเอาละย้ายมาดูกันที่ขาขวาสิตรงกล้ามเนื้อยาวที่ต้นขานั่นน่ะแล้วกล้ามเนื้อที่เหยียดขาด้านหลังอ่ะอืมตอนนี้ก็ที่น่องแล้วก็หดตัวมาหน่อยมากขึ้นมากขึ้นอย่างนั้นสิใช่แล้วถูกต้องดีมากอ่าบาสเกตบอลฉันจำได้แม่นยำเลยฮ่าฮ่าฉันเคยเป็นดาราเขาทีมเลยนะนี่นะฮ่าฮ่าฮ่าขยับกล้ามเนื้อไหล่อย่างนั้นโยกตัวไปมาหลอกล่อฝ่ายตรงข้าม หดกล้ามเนื้อไทรเซปกับกล้ามเนื้อต้นแขนเอาไว้แล้วก็งอข้อต่อนั่นอย่างงั้นจากนั้นก็เหยียดออกไปดีมากชัยโย ยอดเยี่ยมมากเลย
เขาเป็นคนห้ามพวกเราไม่ใช่เหรอเนี่ยโอ้แย่จังเลยนี่เราหัวหน้าเผด็จการ
ชุดเลย เจ๋วจริงๆอ่ะ
สามศูนย์ สิบเจ็ดศูนย์
งอเหยียดงอเหยียดหนุกดีเหมือนกันนะนี่นะ
ใช่ดิฉันก็รู้สึกแข็งแรงด้วยไม่เหนื่อยสักนิดนึงอ่ะ ฉันรู้สึกว่ารูปร่างเราดีนะ
สี่สิบสามศูนย์
เจ็บเท้า ฉันจะทนไม่ไหวแล้วแกฟังให้ดีนะแกอาจจะหัวหน้าเจ้าหัวแดงเป็นของฉัน ว่าไงรออะไรอยู่ล่ะ
เอาเลยพวก
ฮะ
ไปเลย
โอ้ยเจ็บเป็นบ้าเลย
หวานเรา
โอ้ย
สี่สิบสามหนึ่ง
เจ็บจังเลย
ไม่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 ฉันไม่ได้ตั้งใจทำเขาจริงๆนะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ
ดีมากอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะหายแล้วโชคดีนะที่เธอไม่เจ็บปวดมากเอาละฉันไปก่อนแล้วนะ
ฉันเองก็ต้องไปเหมือนกันนะแล้วก็จะรีบมาเยี่ยมนายทันทีที่ฉันมีเวลาตกลงนะ
ตกลงเลยเอาช็อกโกแลตมาฝากฉันด้วยนะ อืมอืม
ทำไมนายไม่กินให้น้อยๆลงหน่อยล่ะ
แล้วจะให้ทำอะไรแทนแล้ว
ถ้าฉันเป็นนายนะฉันจะทบทวนหนังสือเรียน ฉันว่ามีประโยชน์มากกว่ากันเยอะเลยฉันจะเอาหนังสือมาให้นะ นายกำลังอ้วนเอาอ้วนเอารู้ไหมเพื่อน
อร่อยนะ
โอ้ย
เอ้ยทำไมมันหนักอย่างนี้ไม่รู้นะขยับแทบตัวไม่ไหว
โอ้ยไม่รู้สินะฉันเองก็เหนื่อยแทบขาดใจเมื่อก่อนนี่ยังดีๆอยู่เลย
เดี๋ยวนะฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วว่าอะไรที่เป็นตัวต้นเหตุนะนะ จะพวกไขมันเหล่านี้นะ
โอ้ฉันจะทำยังไงกับพวกไขมันพวกนี้ดีในเมื่อพลังงานก็ผลิตน้อยลงแล้วรู้ไหมว่าควรจะทำยังไงอะฮะ
เอาละเอาละกลับหลังหันนายต้องกลับไปที่คลังเก็บนะเราจะเรียกไปถ้าต้องการเข้าใจไหม
เน่เน่เน่ทนายเบรกรถอย่างนี้ก็ไม่ต้องเบรกแล้วจะถึง
เอ๊ะก็นายเบรกกระทันหันนี่ว่า
นั่นก็เป็นความผิดของนายสิฮะใช่ไหม
พอทีนะแค่นี้ก็ยุ่งยากพออยู่แล้วนะคุณรู้หรือเปล่ายังเถียงกันอยู่ได้ เดี๋ยวจับหมดเลย ไป
หยุดพอแค่นี้ไม่เอาแล้วไขมันหยุดเดี๋ยวนี้เลย เราจะถูกทำลายตอนไหนก็ได้ โอ้ เราจะถูกศัตรูกลืนโอ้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 ยอย่าแล้วโอ้ยโอ้ยเรียกศูนย์บัญชาการเซลล์แจ้งเหตุฉุกเฉินเราตกอยู่ในอันตรายกลายเป็นเซลล์ไขมัน
อย่าแล้ว
ไม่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 อย่าทำอย่างนั้นเชียวนะเธอไม่รู้เลยหรือยังไงว่าน้ำหนักตัวเธอเพิ่มมากขึ้นทุกทีและตอนนี้เธอต้องแบกน้ำหนักส่วนเกินถึงยี่สิบกิโลกรัมเชียวนะเด็กน้อยที่รัก <laughs> ไม่ต้องพูดถึงหัวใจเลยปอดเออจะต้องเหนื่อยอ่อนไปกับภูเขาไขมันนี่แหละ <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องเลิกพวกนี้ให้หมดเริ่มออกกำลังได้แล้วและต่อไปเนี่ยเธอต้องกินสลัดเป็นอาหารหลักนะที่ต้องทำก็คือว่ากำจัดไขมันออกไปแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองรู้หรือเปล่าล่ะฮะ
ไม่เอาอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเจ็บ เราอ่อนแอกว่า